ค่ะช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะวันนี้แม่เวียงสิมา cover เพลง จากใจน้องเพ็ญค่ะ เชิญรับฟังค่ะ ฝากคำรำพันผ่านแสงจันทร์มาบ้านน้องเพ็ญ คืนนี้พระจันทร์สวยเด่น ห่วงน้องเพ็ญจริงๆหรือเปล่า เหมือนโดนมีดเข็น เมื่อน้องเพ็ญต้องเป็นเจ้าสาว ยามจ้องมองเดือนสกาว ดังเห็นเงา น้ำตาของพี่ ไม่เห็นมางาน ฝากแสงจันทร์ส่งลาน้องเพ็ญ หัวใจดังโดนค้อนเข็น เจ็บเหลือเกินกับคำโชคดี นั่งเคียงเจ้าบ่าว ผูกป้ายขาวตอนเข้าพิธี ป้อนไข่ข้างพานบายศรี รักเก่าเคยมีต้องฝืนทำใจ ก็คงเป็นได้เพียงแฟนเก่า ได้งมเพียงเงา ความหลังที่พังทลาย เหมือนฝันแล้วตื่น มาพบกับความอาลัย ชาตินี้เป็นบุญน้อยไป ต้องตัดใจขอลาไปก่อน ฝากดวงจันทรา ส่งคำลาแฟนเดิมน้องเพ็ญ คืนใดที่จันทร์ลอยเด่น ให้พี่เห็นถึงใยอาทร สัญญารักเก่า ส่งมาคืนกับแสงเดือนรอน ฝากจันทร์กราบใจลาจร ขอโทษหลายๆ จากใจน้องเพ็ญ ฝากดวงจันทรา ส่งคำลาแฟนเดิมน้องเพ็ญ คืนใดที่จันทร์ลอยเด่น ให้พี่เห็นถึงใยอาทร สัญญารักเก่า ส่งมาคืนกับแสงเดือนรอน กราบใจจากลาจาจร ขอโทษหลายๆ จากใจน้องเพ็ญ